9 10โอ้ขนลุกเลยฮะ11โอ้12โอ้โห ตายตาย12โอ้โห10 11 12โอ้โห ครับ ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นโปรแกรมที่ผม คิดมาฝากเพื่อนกันนะครับเดี๋ยวเรา มาลองทำตามแบบในคลิปนี้ดูนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดติดตามช่องก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ กลับมาเจออีกแล้วนะครับกับรีวิวแหลกของดีบอกต่อนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมารีวิวตัวดัมเบลแบบประกอบได้นะครับ ซึ่งผมเพิ่งสั่งมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะฮะ ก็พอเราแกะกล่องมาก็ของก็จะมี อยู่เท่าที่เห็นนี้นะครับก็คือ ตัวเพจน้ำหนักนะครับตัว3กิโลจะให้มาทั้งหมด8ชิ้นด้วยกันนะครับ ลำดับที่2ก็คือตัวเพจ น้ำหนัก 2.5 กิโลทั้งหมด4ชิ้นด้วยกันนะครับแล้วก็สุดท้ายตัวเพจน้ำหนัก 1.25 กิโล4ชิ้นด้วยกันครับ ครับแล้วก็เขาก็จะแถมก้านดัมเบล ให้มาคู่หนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวแท่งต่อให้เป็นตัวบาร์เบลนะครับ1อันนะฮะ ครับแล้วก็ตัว ล็อกนะครับทั้งหมด4ชิ้นด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะมีวิธีการใช้งานยังไงนะครับ ครับหลังจากที่ผมทดลองใช้มาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็ผมก็จะได้น้ำหนักที่พอดีกับมือผมนะครับก็คือ จะเป็นตัวดัมเบลนี้ได้ตกข้างละ9กิโลนะครับหรือเอาให้เป๊ะๆก็คือจะได้ 8.8 กิโลซึ่ง ตัวดัมเบลเนี่ย1ตัวเนี่ยเมื่อรวมกับ ตัวล็อก2ชิ้นจะหนักทั้งหมด3ขีดนะครับ ซึ่งวิธีการประกอบคือให้เราเลือกน้ำหนัก ที่พอดีกับเรานะครับ โอเค เริ่มแรกผมจะใช้ตัว3กิโลนะครับ คู่หนึ่งนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นตัว 1.25 อีกคู่หนึ่งนะครับเราก็ใส่เข้าไป ข้างละเท่าๆกันนะครับหลังจากนั้นให้เราล็อกนะครับ ซึ่งตามวิธีการนี้เขาก็จะใช้ด้านนี้หมุนเข้าใช่ไหมครับ แต่พอผมมาลองใช้ดูแล้วนี่ผมจะเจอกับปัญหานะครับก็คือไอ้ตัวสลักนี้มันจะหลุดออกได้นะครับ ก็ผมจะแนะนำวิธีแก้อีกอย่างก็คือให้ใช้ด้านนี้หมุนเข้านะครับ ครับแล้วก็ให้เราขันให้แน่นนะครับ แค่นี้เราก็จะได้ดัมเบลหนึ่งข้างมาแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวต่อไปเราลองประกอบให้เป็นบาร์เบลดูนะครับ ครับวิธีการประกอบบาร์เบลคือให้เรานำตัวแท่งกลางอีกหนึ่งแท่งที่เขาแถมให้นะครับ ให้เราหมุนเข้าเกลียวนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ตั้งแต่ซื้อมายังไม่ได้ใช้บาร์เบลเลยครับเนี่ย ยังใช้แค่ตัวดัมเบลแค่นั้นเองนะ แต่ก็จะมาลองประกอบให้เพื่อนๆดูแบบสดๆเลยนะครับ ครับ ก็เช่นเดิมนะครับให้เราเอาตัวเพจน้ำหนัก ใส่ไป ในแต่ละข้างนะครับแล้วก็ทำการล็อกนะครับ ครับผมเพียงแค่นี้เราก็ได้บาร์เบล มาแล้วหนึ่งตัวนะครับ ครับ คลิปนี้นอกจากผมจะมารีวิววิธีการใช้นี่ก็ผมจะมาชวนเพื่อนๆทำ challenge การ ออกกำลังกายด้วยนะครับก็คือ เราจะมาลอง challenge ดูที่ว่า ร่างกายเรามันจะบึกขึ้นกว่าเดิมอีกได้หรือเปล่านะครับ มาดูว่ากล้ามแขนหรือกล้ามท้องหน้าอกเรานี่มันจะใหญ่ขึ้นได้อีกขนาดไหนนะครับซึ่งโปรแกรมเวทเทรนนิ่งที่ผมออกแบบมาทั้งหมด 11 ท่าด้วยกันนี้ผมค่อนข้างมั่นใจว่ามันจะทำให้หุ่นของเพื่อนๆพัฒนาหรือดีขึ้นแน่ๆนะครับก็อยากให้เพื่อนๆมาลองทำกันดูนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ท่าที่1เลยนะครับ เดี๋ยวตัวดัมเบลตัวนี้นี่ ผมจะเอาเป็นน้ำหนัก เป็นข้างละ6กิโลแทนนะครับซึ่งปกติผมจะใช้เป็น9กิโลนะครับก็ขี้เกียจถอดเข้าถอดออกนะฮะเดี๋ยวท่าแรกนี่จะเป็นท่า push up to row นะครับทำ8 ถึง 12 ครั้งนะครับ 1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9 9 10 10 11 12 12นี่แค่ท่าแรกนะ นี่แค่ท่าแรกนะครับ โอ้ อุณหภูมิก็ร้อนด้วยนะได้เหงื่อเลยเกิน และที่สำคัญนะครับถุงมือขาดไม่ได้นะครับถ้าน้ำหนักตัวดัมเบลของเราหนักมากนี่เดี๋ยว กล้ามเนื้อตรงผิวหนังมือจะแตกได้นะ ท่าที่2 chest fly นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12โอ้โหนี่ขนาดแค่6โลนะฮะ ท่าที่3นะครับ chest fly นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12โอเค โอ้โห มาทำรวดเดียวแบบไม่ได้พักนี่สุดๆเลยนะครับ ท่า3ท่า bent over row นะครับ น้องสะบัดนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12อ่ะ กี่ท่าเนี่ย4ท่าเนาะท่าที่5ท่า dumbbell shoulder press นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ครับ ท่าเมื่อกี้เป็นท่าจบของโปรแกรมการออกกำลังกายชุดแรกนะครับให้เราทำกลับไปทำซ้ำอีกทั้งหมด 4-5 ครั้ง ต่อครั้งเราเรียกว่า1เซตนะครับหรือ 4-5 เซตด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่โปรแกรมการออกอันที่2นะครับก็คือจะเป็นการออกกำลังกายกล้ามเนื้อแขนเองนะครับ โอเคท่าที่1นะครับ bicep curl นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ท่าที่2นะครับ hammer curl นะครับ หายใจรัวเลยนะฮะ burn ไขมันส่วนเกินได้ดีนักแลครับผม hammer curl นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12แล้วก็ท่าสุดท้ายของโปรแกรมชุดที่3นะครับ Tricep Extension ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12โอเคนะครับ จบโปรแกรมออกกำลังกายชุดที่2นะครับให้เพื่อนๆกลับไปทำซ้ำเป็นจำนวน 4-5 เซตด้วยกันนะครับแล้วก็โปรแกรมสุดท้ายนะครับ จะเป็นการออกหัวไหล่นะครับ ท่าแรกก็คือ ท่า reverse fly นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12โอ้โห ขอเวลานอก5 ที <laughs> ครับปกตินี้เราพักได้ประมาณ1 นาทีถึง2 นาทีนะครับ ก็วันนี้ทำรวดเดียวเลย ก็ เหมือนใจจะขาด โอ้ เนี่ย แม่แต่กล้องเป็นงานมากเลยนะครับซูมหน้ามาเชียวนะ โอเค ครับ ท่าที่2ของโปรแกรมที่3ครับ Side Lateral Raise นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้ขนลุกเลยฮะ11โอ้12โอ้โห ตายตาย ครับท่าที่3ท่าสุดท้ายของโปรแกรมที่3นะครับ Front Raise โอ้จะตายได้ครับโอเค 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12โอ้โห ครับ ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นโปรแกรมที่ผม คิดมาฝากเพื่อนกันนะครับเดี๋ยวเรา มาลองทำตามแบบในคลิปนี้ดูนะครับ ให้เพื่อนๆทำวันเว้นวันก็ได้นะครับหรือ เอาสักสัปดาห์ละ3 วันนะครับ ซึ่งขอเตือนไว้ก่อนนะครับถ้ามือใหม่ไม่เคยทำนี่มันจะมีการปวดกล้ามเนื้ออยู่สักประมาณ 2-3 วันนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะถ้าเราแบบบ้าเลือดเราบ้ากำลังเราก็ออกเลยนะ เดี๋ยวมันก็หายเอง หรือเราจะปล่อยให้มันดีสักวัน2 วันก็ค่อยมาออกก็ได้นะ แล้วก็ สำหรับเพื่อนที่อยากได้ชุดออกกำลังกายเหมือนที่ผมออกนี้ ก็เดี๋ยวผมใส่ลิงก์สินค้าไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ก็ ถือเป็นการสนับสนุนช่องเรานะครับ ช่วยกดสั่งซื้อหน่อยนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ใน เดี๋ยวเรากลับมาเจออีกครั้ง อีกสักประมาณสัปดาห์ถึง2 สัปดาห์ครับหรือว่าเดือนหนึ่งเพื่อกลับมาดูว่า กล้ามผมจะโตอีกกว่านี้หรือเปล่านะครับ ครับ และสุดท้ายฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องเราให้ด้วยนะครับ รีวิวแหลกของดีบอกต่อ ขอบคุณที่ดูจบคลิปนะครับ ขอบคุณครับ ครับสุดท้ายนี้ถ้าชอบถ้าถูกใจก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามช่องของเราให้ด้วยนะครับ รีวิวแหลกของดีบอกต่อ ซึ่งช่องทางในการรับชมคอนเทนต์ของเรานี่มี 2 ช่องทางนะครับ ก็คือทางช่องของ Channel ของ YouTube แล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook นะครับ ก็ชื่อเหมือนกันนะครับ ก็คือรีวิวแหลกของดีบอกต่อนะครับ ครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอย้ำอีกรอบนะครับว่าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อได้ไม่พลาดคลิปจากทางช่องของเรานะครับ ขอบคุณที่ดูจนจบคลิปนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย